สวัสดีครับ DRMK STEEL วันนี้จะเป็นกลุ่มของ Weld Connection นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว T bracket อันนี้ผมตั้งชื่อ ก็คือก็จะต่อจากไอตัว eccentric connection นะครับ ก็คือพวกแป้นหูช้างเนี่ย แต่คราวนี้เราจะอีกด้านหนึ่งของเสานะครับ ก็คือยื่นตั้งฉากออกมาจากผิวของปีกเสานะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมก็ จะใช้เป็น รูปตัว T หน้าตัดรูปตัว T ก็คือตัดออกมาจาก wide flange เนี่ยแล้วก็มาเชื่อมติดกับที่ผิวของเสาเลยนะครับ อันนี้ก็ดูน่าสนใจดี ผมว่ามันรู้สึกแข็งแรงดีก็เลยทำเป็นแบบนี้แทนนะครับ อันนี้ก็ นั้นเราก็จะต้องตัด ตัว wide flange ให้เป็นรูปตัว T ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนั้นในการเลือก หน้าตัดเนี่ยนะครับ ตรง bracket ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกหน้าตัด wide flange ที่จะเอามาตัดนะครับ ทีนี้ตัดมันก็ตัดได้จนถึง ไอตัวความยาวสุด ค่า L เนี่ย มันก็จะต้องยาวไม่เกิน ความสูงของช่องว่าง ของเจ้าปีกของเจ้าเอวคานตัวนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติผมเลือก 350 นะ ตอนที่เลือกเนี่ยมันก็จะมีค่าบอกว่าความสูงเท่าไหร่นะครับ อย่าง 350 ก็คงประมาณ 35 ถ้าเกิด ผมไปเลือก L ซะ 50 อย่างเงี้ย นะครับมันก็จะเช็คออกมาบอกให้ท่านรู้ว่าอ๋อไม่ได้นะครับ มันได้แค่นี้ คือผมก็จะต้องหัก ความหนาของปีกออกไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยเดินได้อยู่แค่ นะ แล้วก็ e ก็คือระยะเยื้องนะครับ ตัวนี้ก็ จะให้ใส่ px py ได้เหมือนเดิมนะครับ ค่า px กับ py เนี่ยก็สามารถที่จะติดลบได้นะครับ มันก็จะกลับทิศกันนะครับ แต่โดยปกติน่าจะลงมากกว่า <laughs> ก็ทำให้ดูเพื่อจะแต่ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับว่าลังเครนแล้วก็ลากออกนะครับ ก็จะเป็นการส่งผลให้เกิดโมเมนต์เนี่ย รุนแรง เช่นถ้า px เราติดลบนะตอนนี้โมเมนต์อยู่ที่ 412 ถ้า px เป็นติดลบเนี่ย px มันก็จะลดลงM มันก็จะลดลงนะครับ นี่ในกรณีนี้มันจะเป็นการ combine ระหว่าง shear แล้วก็ bending นะครับ อันนี้มาดูรายการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปตามทุกครั้งที่เราแก้ไข อันนี้กลับง่ายขึ้น <laughs> เพราะว่าเราก็จะหา ศูนย์ถ่วงของรอยเชื่อมก่อนนะครับ แล้วก็หา sigma L นะครับ ก็จะเป็น ตำแหน่งของ y bar ต่อมา y bar นะครับ แล้วก็ sigma L นะครับ แล้วก็หา moment of inertia จากนั้นเราก็มาหาโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ โมเมนต์ที่เกิดขึ้น m นี่รู้สึกเดี๋ยวผมพิมพ์ไม่ค่อยถูก เดี๋ยวไปแก้ไขอีกทีแล้วกันนะครับ จริงๆต้อง px คูณด้วย y bar นะ แต่คิดว่าคำนวณถูกแต่พิมพ์ผิดนะเดี๋ยวไปแก้เพิ่มเติมอีกที แล้วก็หน่วยแรงเฉือนนะครับ ก็จะเป็น แรงหารด้วย ความยาวของรอยเชื่อมนะครับ ดังนั้นก็คำนวณหน่วยแรงดึงจาก โมเมนต์ดัดที่เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นก็เอามา combine กัน นะครับ combine กัน จากนั้นพอได้หน่วยแรงรวมแล้วก็มาเช็คกับกำลังของรอยเชื่อมนะครับ แล้วก็เลือกขนาดรอยเชื่อม อันนี้ก็ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คำนวณเสร็จเราก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็พิมพ์ report ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรายการคำนวณเดี๋ยวผมไปแก้ไขอีกนิดหน่อยนะครับ ที่มาเห็นเอง <laughs> แต่หลักการก็จะเป็นประมาณนี้แต่รายการคำนวณนี้แก้ง่ายนะครับ ตรงไหนผิดตรงไหนอะไรก็แจ้งเตือนมาได้นะครับแล้วผมก็จะทำการแก้ไขอย่าง รวดเร็ว <laughs> แล้วก็คลิกปุ่มปริ้นแต่เราสร้างรูปแบบขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ แก้ไขพวกนี้จะใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะได้รายการคำนวณ เสียเวลาตอนวาดรูปตอนจัดอะไรต่างๆนะครับ แต่ตรงคำนวณตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะตรงไหนผิดเดี๋ยวเราแก้กันได้ โอเคนะครับ อันนี้สำหรับจุดต่อ bracket นะครับ แบบรูปตัว T นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ